สวัสดีพี่น้อง พี ไอ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมบรรจงเนาะจะพาพี่น้องมาดู พี ไอ Blockchain นะครับ พี ไอ Blockchain ตอนนี้ องค์กรนะครับหรือองค์การต่างๆระดับโลกนะครับได้เข้ามาเชื่อมโยง ที่ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อ พี ไอ Network แล้วก็จะมี องค์กรต่างๆนะครับที่เข้ามาเชื่อมโยงมากมายอยู่ใน พี ไอ Blockchain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีองค์กรอะไรบ้างนะครับ ผมอยากจะไล่เรียงให้กับพี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ ก็องค์กรที่เข้ามาเชื่อมโยงกับ พี ไอ นี่นะครับ ก็จะมี องค์กรใหญ่ๆระดับโลกนี่นะครับ เป็นข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น อันนี้ Unit เอ่อ United National นะครับ UNICEF องค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น นะครับ World Bank แล้วก็กลุ่ม บริกส์ นะครับ กลุ่ม บริกส์ ก็จะประกอบไปด้วยประเทศบราซิล ประเทศรัสเซีย ประเทศ อินเดีย อเมริกาใต้นะครับ แล้วก็ประเทศจีนนะครับ ได้มา เชื่อมโยงกับ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากกลุ่ม บริกส์ แล้วนะครับ ก็ยังมี Google นะครับ ได้มาเชื่อมโยงกับ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อย Microsoft นะครับ ได้มาเชื่อมโยง เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ยังมี Swift Campaign ไอ เอส โอ สองพันยี่ เอ่อ สองหมื่นยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ยังมี องค์กรองค์การมากมายนะครับ ได้มาเชื่อมโยงกับ พี ไอ จะเป็นตัวย่ออย่าง อาเซียนเราเนี่ยก็ได้มาเชื่อมโยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ อาเซียน Member ก็คือได้เป็นสมาชิก พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนฟต้า นะครับ ได้มาเป็นสมาชิกเรียบร้อย ดับเบิลยู ที โอ นะครับ U ยู เอ็น เนาะ ก็ได้มาเชื่อมโยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรากดเข้าไปดูได้เลย แตะเข้าไปดูได้เลยครับ คร่าวๆสั้นๆนะครับ เราเอา นำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ให้กับพี่น้องมวลสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้รู้ได้ เห็นกันนะครับว่าอาเซียน นะครับ ทัวร์ฟอรัม นะได้มาเชื่อมโยงกับ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน พี ไอ Blockchain นะครับ ก็จะมีการ อัปเดต เรื่องราวต่างๆนะครับ มากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะนำ เรื่องราวดีๆแบบ ย่อๆนะครับ มาให้ดูให้ชมกันว่าองค์กรระดับโลกทั้งภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ย มีองค์กรไหนบ้างนะครับ มาเชื่อมโยงกับ พี ไอ เพราะฉะนั้นนะครับสมาชิกทุกท่าน เราสามารถที่จะเข้ามา ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ อย่างสถาบันการเงินระหว่างประเทศนี่นะครับ ก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ เนาะเราในรู้จักดีนะครับ ก็ได้มาเชื่อมโยงกับ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยัง ยู เอ อี เนี่ยนะครับ Central Bank นะครับ ธนาคาร ธนาคารกลางเนี่ยนะครับ Central Bank เนี่ย ของบรูไนเนาะไม่ใช่ของบรูไนครับ ของดูไบ นะครับ เป็นธนาคารอิสลามเนี่ยก็ได้มาเชื่อมโยงกับ พี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แตะเข้าไปดูได้เลยครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่อยู่ด้านในเนาะจะเป็นภาษาอิสลาม นะครับ จะเป็นภาษาอิสลามนะครับ ก็ให้ดูแบบสั้นๆเนาะ เพราะข้อมูลในบล็อกเชนทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เห็นเป็น เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นสีเป็นสีต่างๆที่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดแตะเข้าไปดู ด้านในได้นะครับอย่าง เฟียสก็เช่นเดียวกัน เฟียสก็เช่นเดียวกันนะครับก็ได้มาเชื่อมโยง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้เลยครับแตะเข้าไป เพื่อที่จะไปดู ข้างในว่าเนื้อหา ของ Fiat เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Fiat Global Network เนี่ยอย่างที่ ผมเปิดให้พี่น้องได้ดูเนาะ เอาย่อๆเอาสั้นๆแล้วก็มาดูองค์การอื่นๆอีก เอ่อมากมายนะครับที่อยู่เป็นกล่องเป็นกล่องเป็นช่องเป็นช่องเนี่ยนะครับเป็นสีเนี่ยนะครับก็นี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าบล็อกเชน บล็อกเชนก็คือกล่องนั่นแหละนะครับ เขาบรรจุข้อมูลต่างๆนะครับอยู่ในกล่อง นะครับเมื่ออยู่ในกล่องนี้นะครับเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับว่าในกล่องเนี้ย ในกล่องที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ มีเนื้อหา ข้อมูลรายละเอียดอย่างไรนะครับเราก็สามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้อย่างธนาคารโลกหรือ World Bank อย่างเงี้ย แตะเข้าไปดูได้ เห็นไหมครับ เนี่ยชัดเจนมากเลย อันนี้เป็นข้อมูลที่อยู่ใน pi Blockchain แล้วก็เป็นทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ก็คือพิสูจน์ได้จริง นะครับ มันพิสูจน์ได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการ motivate นะครับ หรือสร้างภาพ นะครับ แล้วก็ ยกจากที่อื่นแล้วก็มาตัดต่อ แล้วก็เอามาใส่ มา motivate นะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็อยากจะบอกสมาชิกพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ว่า พี ไอ จะเป็นข้อมูล ที่เป็นจริงนะครับ ในเชิงวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาข้อมูลแล้วมาบรรจุไว้ ใน บล็อกเชนเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ สรุปแล้วก็คือว่ายกโลกทั้งใบ มาใส่ไว้ที่ พี ไอ นั่นเองนะครับ นอกจากองค์กรและก็สถาบัน ต่างๆนะครับ ได้เข้ามาเชื่อมโยงเนี่ยนะครับ องค์การต่างๆได้เข้ามาเชื่อมโยงเนี่ย เราสามารถที่จะแตะเข้าไปดู เนื้อหาต่างๆได้มากมายนะครับ นอกจาก องค์การ ต่างๆได้เข้ามาเชื่อมโยงแล้วนะครับ อย่าง เอเปก อย่างเนี้ยนะครับ เห็นไหม อย่าง เอเปก นี่นะครับ เนี่ย ก็ได้มาเชื่อมโยงเช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปดูได้ไหม แตะเข้าไปดูได้ไหม แตะเข้าไปดูได้เลยครับ ผมก็อยากจะแตะให้พี่น้องได้ ดูเป็นขวัญตาสักนิดหนึ่งนะครับ นี่คือกลุ่ม เอเปก เลย เห็นไหมครับ ชัดเจนมาก นี่คือข้อมูล ในเชิงลึกนะครับ ที่ผมนำมา เสิร์ฟให้กับพี่น้องสมาชิกทุกท่านวันนี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ